หกพฤติกรรมของผู้ชายนะคะ ที่ไม่ควรมาเป็นสามีนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือ เขาไม่เคยทำอะไรเพื่อคุณเลยนะคะ มีแต่คุณเท่านั้นเนี่ยที่ทำอะไรเพื่อเขาทุกอย่างนะคะ ข้อที่สองคือเขาไม่เคยสนใจคุณเลยนะคะ ไม่เคยเอ่อแคร์คุณนะคะว่าเขาจะคุณต้องการอะไรนะคะ อย่างเช่นวันเกิดวันวาเลนไทน์นะคะเขาไม่เคยซื้อของขวัญอะไรให้คุณเลยนะคะ หรือคุณอยากจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย คุณบอกให้เขาพาไปเที่ยวเขาก็ไม่พาไปเที่ยวนะคะ ข้อสามคือเขาไม่เคยแคร์คำพูดของคุณ ไม่เคยฟังคำพูดของคุณนะคะแล้วไม่สนใจคุณนะคะ เขาจะพยายามปัดนะคะ พยายามอ้างเรื่องงานนะคะเขาบอกว่าช่วงนี้งานยุ่งนะคะ แล้วก็ ติดงานนะคะ ข้อสี่คือเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ จะทำงานของเขาไปวันๆนะคะ ไม่เคยบอกเป้าหมายในชีวิตของเขากับคุณนะคะ จะสร้างอนาคตอะไรกับคุณไว้บ้างนะคะ เพื่ออนาคตที่ดีของคุณนะคะ ข้อที่ห้าคือเขาไม่มีความโรแมนติกให้คุณเลยนะคะ ไม่เคยแบบ เอา อะไรอะ สร้างความโรแมนติกต่างๆให้คุณเลยนะคะ หรือหอมคุณนะคะ เกี่ยวกับความโรแมนติกนะคะ ที่ผู้ชายเขามีกันนะคะ ข้อหกคือ เอ่อเขาไม่เคยเอ่ยปากชมคุณเลยนะคะ ว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ดี เป็นผู้หญิงที่สวย เป็นผู้หญิงที่เก่งนะคะ คุณมีความเลิศทางด้านไหนเขาไม่เคยเอ่ยปากชมคุณเลยแม้แต่น้อยนะคะ ถ้าคุณผู้หญิงหรือเพื่อนๆนะคะ เจอผู้ชายแบบนี้นะคะ ครูลดาขอแนะนำว่าเอ่ออย่าเอามาเป็นสามีเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ไปอ่ะนะคะ ก็ซังกะตายนะคะ ขอบคุณค่ะ